สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเต้อัลติสมือ2นะครับวันนี้ผมมี S Sport มาอีกแล้วปี 2015 นะครับสำหรับท่านใดที่อยากได้ความหล่อของ S Sport แต่ว่างบผ่อนไม่ค่อยเยอะนะครับคันนี้เลยนะครับตอบโจทย์แน่นอนผ่อนอยู่ที่ 6,000 ต้นๆเท่านั้นเองนะครับฟรีดาวน์จัดเต็มผ่อนอยู่ที่ประมาณ 6,300 นะครับคันนี้เดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมดู body ก่อนนะครับคันนี้ยังไม่ได้ปรับสภาพนะเหมือนเดิมนะครับรถเพิ่งเข้ามาอีกแล้วนะครับแล้วตอนนี้ช่างก็ยืนกดดันผมอยู่นะครับจะเอารถไปส่งงานเก็บสีให้นะครับแต่ว่าผมบอกว่าขอก่อน10 นาทีขอถ่ายให้ท่านผู้ชมดูก่อนนะฮะเพราะว่าคันนี้ผมคิดว่าถ้ารอหลังจากไปปรับสภาพไปเก็บสีให้นะครับน่าจะไม่ทันนะครับน่าจะโดนจองไปก่อนท่านใดสนใจคันนี้นะครับรีบโทรหาผมเลยนะที่เบอร์ด้านล่างแปะเบอร์ไว้ให้แล้วนะครับโทรมาจองกันก่อนนะครับเนี่ยช่างยืนรออยู่ตรงนู้นเห็นไหมครับน่ะเขายืนมองผมอยู่นะครับเดี๋ยวผมขอรีบถ่ายรีบไปแบบไวๆเลยนะครับสำหรับคันนี้ ปี 2015 ท่านผู้ชม 1.8 S Sport อ่ะเดี๋ยวให้ดูข้างในแบบไวๆนะครับเลขไมล์อยู่ที่ 170,000นะคันนี้ จัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะครับผ่อนอยู่ที่ 6,300 บาทโอเคไหมฮะรีบหน่อยนะ Paddle Shift มีมาให้แบบนี้นะครับซ้ายขวา แอร์เป็นแบบออโต้ภายในแบบนี้เดี๋ยวผมให้ดูแบบไวๆนะครับขอไม่ลง detail เยอะนะครับเพราะว่าช่างกดดันผมแล้วนะครับอ่ะพรมกระดุมมีมาให้แต่ว่าถ้าไม่ชอบเดี๋ยวจัดการเอาออกให้ได้นะครับรถเพิ่งเข้ามาแบบนี้เลยเบาะหนังสีดำเดินด้ายสีขาวมานะครับดูสภาพเบาะอันนี้สภาพแรกรับนะท่านผู้ชม รถไม่ได้มีชนหนักมานะถ้าชนหนักมาท่านผู้ชมต้องเห็นแล้วนะครับสภาพแรกรับมาแบบนี้อ่ะให้ดูแบบไวๆแบบกวาดๆเลยนะฮะด้านหน้าสวยงามน่าใช้มากนะครับหน้าตาโคตรหล่อนะครับแล้วยิ่งเป็นสีบรอนซ์นะท่านผู้ชมสีเหมือน steel เลยนะครับให้ดูโครงสร้างแบบไวๆ รถไม่มีโดนมาแน่นอนนะครับเดี๋ยวไปดูด้านท้ายกันนะครับ ภาพรวมประมาณนี้นะถือว่าสวยงามมากนะครับด้านท้ายไฟท้ายเป็น LED ด้วยนะครับสวยๆอย่างนี้สปอยเลอร์หลังมีมาให้นะครับแล้วก็ ด้านล่างมี diffuser มาให้แบบนี้นะครับเดี๋ยวดูโครงสร้างด้านท้ายนิดนึงแล้วเดี๋ยวไปดูห้องเครื่องนะครับจะได้ไปไวๆ ขออภัยด้วยนะครับท่านผู้ชม อาจจะไม่ละเอียดมากนะครับแต่ว่าอยากให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับหัวน็อตด้านท้ายมาดูนะครับ ใสๆนะครับไม่มีแกะ แบบนี้ สวยมากนะครับคันนี้ซิลิโคนนิ่มๆจิกเข้าแบบนี้นะครับ โครงสร้างด้านในท่านผู้ชมดูนะครับสวยจัดเลยนะฮะไวหน่อยนะคันนี้หยิบมือถือนะครับโทรหาผมที่เบอร์ด้านล่างได้เลยนะครับแปะเบอร์ไว้ให้แล้วยางอะไหล่ขอบ17มีมาให้แบบนี้ชุดเครื่องมือแม่แรงมีมาให้ครบโครงสร้างด้านในสวยๆแบบนี้ ไปกันไวนิดนึงนะครับท่านผู้ชมขออภัยด้วย ด้านท้ายจบไปนะครับประมาณนี้ ถือว่าสวยงามมาดูเพิ่มเติมกันนิดหนึ่งนะครับ ให้ท่านผู้ชมเห็น โครงสร้างแบบนี้สวยไหมครับ สวยไหมครับ จองไว้ก่อนได้นะท่านผู้ชมแล้วก็หลังจากปรับสภาพเสร็จเนี่ยเดี๋ยวผมให้ดูอีกรอบนึงถ้าเกิดไม่ถูกใจตรงนี้คุยกันได้เลยนะครับถ้าไม่ถูกใจยังไงคุยกันได้เลยแต่สภาพแรกรับมาสวยขนาดนี้แล้วนะครับไม่ต้องกังวลนะฮะสวยงามแน่นอน ให้ดูโครงสร้างท่านผู้ชมนะ รถไม่ได้มีโดนมานะครับ หัวน็อตนี่ไม่มีขยับเลยนะครับสติกเกอร์อะไรต่างๆอยู่ครบนะฮะ ด้านในก็ให้ดูไปแล้วเนาะไปดูห้องเครื่องกัน ไปดูห้องเครื่องกันนะครับขอสรุปอีกทีหนึ่งคันนี้ราคาอยู่ที่ 369,000 ผ่อนอยู่ที่ 6,300 ตลอดอายุสัญญาเลยท่านใดสนใจนะครับโทรหาผมที่เบอร์ด้านล่างได้เลยนะครับ สักครู่นะครับท่านผู้ชม โอเคมา ให้ดูห้องเครื่อง ไปแบบไวๆเลยนะครับเขาเรียกว่ารีวิวแบบสับเลยนะครับหัวน็อตท่านผู้ชม หัวน็อตไม่มีขยับเลยนะครับฝาหน้าห้องเครื่องแห้งๆคานหน้าสวยๆนะครับ อยากดูคลิปเต็มๆนะครับเดี๋ยวผมรีวิวให้อีกรอบหนึ่งนะครับถ้ารถยังอยู่นะท่านผู้ชม ถ้ารถยังอยู่นะคันนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาสรุปกันหน่อยดีกว่านะครับจะได้ไม่เสียเวลาท่านผู้ชมแล้วก็ช่างด้วยเห็นไหมเขายืนกดดันผมแล้วเขาจะเอารถไปแล้วนะครับอ่ะสำหรับคันนี้ไฟหน้าก็มาสวยๆไฟ daytime มีมาให้แล้วก็หลอดไฟหน้าเนี่ยเป็นโปรเจคเตอร์ LED มาแบบนี้โคตรสวยนะท่านผู้ชมคันนี้นะครับ Toyota Altis S Sport นะท่านผู้ชมปี 2015 ราคาอยู่ที่ 369,000 นะครับคันนี้ผ่อนอยู่ที่ 6,300 ตลอดอายุสัญญาเลยท่านใดสนใจโทรหาผมได้เลยที่เบอร์ด้านล่างแปะเบอร์ไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับหลายท่านสงสัยว่าช่างจะเอาไปเก็บงานสีเก็บอะไรนะฮะนี่ท่านผู้ชมดูเห็นไหม มันจะมีร่องรอยแบบนี้มานิดหน่อยนะครับตรงนี้นะครับช่างเขาก็เลยจะเอาไปเก็บงานให้นะครับรับรองว่าหลังจากปรับสภาพมาขัดเคลือบสีมาแล้วเนี่ยคันนี้สวยโคตรนะครับสวยจัดนะครับฝากไว้ด้วยโทรหาผมที่เบอร์ด้านล่างได้เลยนะครับมาจองไว้คันนี้ผ่อนสบายจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะครับหน้าตาโคตรหล่อนะครับสำหรับวันนี้ผมเต้เพชรยนต์ขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับถ้ายังไม่ถูกใจคันนี้รอดูคลิปหน้าได้เลยเดี๋ยวมีมาอัปเดตให้อีกนะครับรถเข้ามาโคตรเยอะท่านผู้ชมเห็นไหมจอดเต็มเลยนะครับเดี๋ยวผมเอามารีวิวให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ